สวัสดีครับผม สวัสดี พี พี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม เอาพี่ๆครับผมโค้งสุดท้ายแล้วครับผม คลิปนี้เด้อพี่ๆครับผม เอาเข้ามาติดตามรับชมกันครับผม คลิปนี้จะเป็นคลิปโค้งสุดท้ายครับผมรอบโค้งสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวผมจะสมาสรุปนะครับผมเนาะ สรุปแนวทางครับผมของหวยรัฐบาลไทยของงวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผมเนาะเลขสรุปคือเป็นเลขของผมเองครับผมเนาะ เป็นเลขของผมเองครับผมสูตรที่ผมเฮ็ดขึ้นมาเองครับผมเนาะงวดที่แล้วงวดที่ผ่านมานะครับผมเนาะงวดที่ผ่านมาก็เป็น เป็นชุดแรกครับผมเนาะเป็น เป็นแนวทางชุดแรกนะครับผมที่ผมคำนวณมาได้นะครับผมเนาะเอองวดที่แล้วนี่คือนะครับผมผมเฮ็ดได้งวดที่แล้วนะครับผมเนาะผมคำนวณได้ศูนย์กับเก้าเนาะงวดที่ผ่านมาครับผมเนาะงวดที่ผ่านมาศูนย์กับเก้าผมได้ศูนย์กับเก้าครับผมเนาะศูนย์กับเก้า สามกับหกได้มาสองจุดครับผมเนาะอ่าชุดบนชุดล่างครับผมเนาะเออผมเพิ่งลองผมเฮ็ดมาหลายงวดแล้วครับผมเนาะแต่ว่ามันมันกับเขาเนี่ยบ่เขาแดบานนี่ผมเลยมาทดลองไปเรื่อยๆทดลองสูตรนะครับผมเนาะผมได้เป็นงวดแรกครับผมงวดที่ผ่านมาได้เก้าเก้ากับศูนย์ สามกับหกนะครับผมเนาะงวดที่ผ่านมาครับผมนี่แหละผมทดลองสูตรผมผมกับผ่านครับผมงวดที่ผ่านมาถือว่าผ่านโอเคครับผมเข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับผมเนาะนี่นะครับผมนี่ผมก็ลงให้พี่ๆได้เบิ่งกันอยู่ครับผมเนาะเห็นบ่ครับผมนี่ผมได้เก้ากับศูนย์หกกับสามแต่ว่าสองนี่ผมผมคือมันตัวเด่นตัวเด่นหลายๆสำนักที่ผมผมเบิ่งเอานะครับผมเนาะอยู่ในแนวทางที่ผมมาลงให้มันเด่นสองผมก็เลยเอาสองมาใส่งวดที่ผ่านมาครับผมที่จริงแล้วมันได้มันได้อยู่สองตัวครับผมเนาะเก้ากับศูนย์หกกับสามครับผมงวดที่ผ่านมาก็ถือว่าผ่านครับผมเนาะงวดแรกก็ผ่านเลยครับผมเนาะเขาทั้งบนทั้งล่างครับผมนี่งวดที่ผ่านมานะครับผมเนาะแล้วก็มันมีหลายสูตรครับผมเนาะนี่กับสูตรนี้เห็นบ่กับสูตรนี้กับสูตรลอยมาได้นี่ผมก็มาผมก็เฮ็ดได้หกกับสามแม่นบ่ครับผมนี่หกกับสามนะครับผมเนาะหกกับสามสูตรนี้ผมบ่ได้บอกผู้ใดครับผมผมผมยังบ่ทันได้บอกเด้อสูตรนี้สูตรเลขวิ่งสองตัวครับผมงวดที่แล้วนี่ได้ศูนย์กับเก้าครับผมงวดก่อนหน้านั้นก็ได้หนึ่งหนึ่งกับเก้ากับเข่าครับผมเนาะนี่เอางวดนี้ฮะมาตามกันต่อเด้อพี่ๆเด้อมาเดี๋ยวผมจะสรุปให้เบิ่งนะครับผมว่าแนวทางงวดนี้มันจะเป็นตัวใดครับผมเนาะนี่งวดที่ผ่านมาเนาะเห็นบ่งวดที่ผ่านมาพี่ๆครับผมมาเบิ่งใส่กันกับล็อกพารวยชุดนี้นะครับผมเนาะงวดที่แล้วผมได้เก้ากับศูนย์หกกับสามนะครับผมอยู่ในล็อกผมผมเห็นบ่ผมไล่สดให้เบิ่งพี่ๆเบิ่งนะผมได้ศูนย์กับเก้านี่มันมีศูนย์กับเก้าเห็นบ่ครับผมศูนย์นี่มันศูนย์เก้านะครับผมเนาะเก้ามันมีเก้าแปดแต่ว่ามันเป็นไปไปตรงกับเลขดังเพิ่นเก้าสองบางงวดที่แล้วผมว่ามีเก้าสองเก้าศูนย์ผมมักนะครับผมเนาะนี่ล็อกเก่านี่มันมีเก้าสองกับเก้าแปดนะ ผมว่ามีเก้าสองครับผมเนาะเก้าแปดเป็นตรงกับเลขดังอาจารย์เพิ่นผมเลยบ่เอาเห็นบ่ครับผมผมบอกพี่ๆอยู่เด้บัดนี้มีศูนย์นี่บ่มีศูนย์สองศูนย์สามศูนย์แปดศูนย์เก้านะครับผมเนาะนี่ผมก็ได้ใส่ใส่ตัวนี้บ่ครับผมเนาะนี่ ใส่ศูนย์สองนะครับผมเนาะสองหกเห็นบ่ครับผมตามล็อกนี่ผมผมก็เบิ่งตามล็อกครับผม ล็อกหกเห็นบ่ครับผม ล็อกหกเนี่ยเอา ล็อกหกนี่มันมีหกสองเนาะเห็นบ่ครับผมหกสองหกสามนะครับผมนี่ ผมก็เลยจับตัวนี้ นี่การวิธีการเบิ่งล็อกครับผมเนาะหลายพี่หลายท่านก็ถามหาก็ถามว่าเบิ่งแบบใดนะครับผมเนาะนี่เกี่ยวกับล็อกตัวนี้เด้อพี่ๆเด้อนะครับผมเนาะนี่ นี่งวดที่แล้วศูนย์กับเก้าเนาะศูนย์เก้าสองเห็นบ่สองมันมีสองเก้าเห็นบ่ผมก็ว่าสองเก้า นะครับผมผมผมว่ามีสองเก้าผมจับคู่ว่าสองเก้าเห็นบ่ครับผมเนาะนี่นะครับผมเนาะมีศูนย์นี่มีศูนย์ศูนย์สองศูนย์เก้านะครับผมบ่ศูนย์สองศูนย์เก้าผมมาใส่กันแล้วมันตรงกับเลขผมศูนย์สองพอดีไปศูนย์เก้าพอดีครับผมเนาะนี่งวดนี้ ครับผมแปดนี่บ่เอาคือมันชนกับเลขดังกันบ่ครับผมของงวดที่ผ่านมาเนาะนี่มีสองมีสามมีหกนี่ตัวเด่นคือสามกับหก สามกับหกล็อกสาม นี่มันบ่มันมีตัวนี้มีสามสองผมบอกสามสองมาใส่ครับผมผมประมาณสามสองนะครับผมสามหกก็คือสามหกตัวนี้ครับผมเนาะหกสามครับผมเนาะเห็นบ่ครับผม นี่นี่ละผมก็เบิ่งเอาตามนี้ครับผมแต่ว่ามันถึกจังหวะมันพอดีมันมันไปตรงกับเลขเข้าง่ายครับผมเนาะมันก็หลายตัวผู้ใดหลายคนก็ว่าแมนอยู่ดอกมันหวยออกแล้วก็แมนมันบ่แมนครับผมเพราะว่าผมบอกให้พี่ๆหลายคนเบิ่งอยู่ ศูนย์เก้านี่ผมมักคักเห็นบ่ครับผมเนาะนี่กับล็อกตัวนี้ครับผมนี่งวดที่ผ่านมาเนาะ นี่กับสูตรร้อยมาไล่นี่มาเบิ่งใส่กันครับผมมันมีอยู่สองสูตรครับผมสูตรร้อยมาไล่กับสูตรนี่แหละผมเฮ็ดไว้ครับผม เนาะ สูตรร้อยมาไล่กับสูตรนี่แหละผมเฮ็ดไว้สองสูตรเอามาเบิ่งกันงวดนี้พี่ๆครับผมเนาะเอางวดนี้มาเบิ่งกันได้อบาดนี้เด้อ นะครับผมเนาะ ผมจะให้เบิ่งให้ ผมจะให้เบิ่ง วันนี้เรามาสรุปกันครับผมเนาะกับคลิปนี้เด้อพี่ๆเด้อนี่ ของวันนี้ครับผมนี่ นี่แหละ เลขของผมนี่แหละครับผมนี่ชุดนี้เด้อเลขของผมเด้อเบิ่งเอา งวดนี้มันได้สาม มันได้ตัวเก่าพี่ๆครับผมมันได้ตัวเก่าครับผม นี่ตัวมักหลายคือมักศูนย์กับสามครับ ตัวนี้ได้ได้หนึ่งหนึ่งกับศูนย์เด้อ ตัวล่าง งวดนี้ผมได้หนึ่งกับศูนย์ บนผมได้ได้ได้สามกับหก คือเก่าครับผมเนาะ นี่ สามกับศูนย์ ครับผมนี่แหละผมได้ตามนี้นะงวดนี้นะแต่ว่าบัตรนี้ นี่บัตรนี้มันมาถือกันกับเลขร้อยร้อยมาไล่พอดีครับผมสูตรร้อยมาไล่ได้หนึ่งนะครับผมเนาะสูตรร้อยมาไล่มันได้เด่นหนึ่งครับผมเนาะ นี่มาตรงกันก็เลขผมพอดีศูนย์หนึ่ง ตัวเด่นนะครับผมตัวเน้นนะครับผมศูนย์หนึ่งตัวเด่นเลขผมนะครับผมเนาะอันนี้เลขศูนย์สามนี่เลขล็อกเลขอีกชุดหนึ่งครับผมเนาะเฮ็ดได้นะครับผมเนาะนี่ก็อยู่ประมาณนี้ครับผมเนาะสูตรร้อยมาไล่ได้เด่นหนึ่งเห็นบ่ครับผมจับคู่หนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดเนาะพี่เนาะเอาอยู่นี่นี่หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ดหนึ่งสี่โมแน่ได้สี่หนึ่งเจ็ดกับผมเนาะสามตัวงวดนี้ไปตรงกับเลขรถผมอยู่เห็นบ่ผมออกมอไซค์มาใหม่เป็นเลขกุญแจผมสวยมากครับผมเนาะบังเอิญอีหลีนะครับผมมัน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 บังเอิญมากๆนะทั้งที่ที่บ่บ่ฮู้เด้ไปออกรถมาก็มาเบิ่งเลขกุญแจเอ้ามันก็ตรงกันพอดีเลยมีหนึ่งกับเจ็ดกับสี่นะครับผมเนาะนี่มีหนึ่งสี่เลขผมที่เฮ็ดไว้ก่อนหน้านั้นนะครับผมนี่เลขชุดนี้ผมเฮ็ดหวยออกปั๊บผมเฮ็ดปั๊บเลยเด้อเด้อพี่ๆเด้อผมบ่ได้ไปลอกเลียนแบบไผเด้อพี่ๆรู้จักกันนะครับผมเนาะนี่สุดชุดนี้คือกันนี่ครับผมเนาะ ผมก็เฮ็ดตั้งแต่วันหวยออกผมผมก็ลงให้พี่ๆไปเบิ่งอยู่พี่ๆหลายท่านก็ถามว่า มันจะบ่มาตัวเก่าบ่แอดว่าซั่นมันจะมาตัวเก่าอยู่บ่แอดคือตัวเก่าคือได้ตัวเก่าว่าซั่นก็บ่รู้ครับผมผมก็เฮ็ดไปที่แรกผมเฮ็ดไปแบบนี้ผมผมผมได้เนาะได้หนึ่งศูนย์กับสามหกศูนย์ นะครับผมเนาะสี่นี่แหละสี่ผมเอามาใส่ มันเด่นสี่ นะครับ กับพี่ๆหลายท่านเอามันแม่นอยู่บ่ผมผมก็ยังบ่รู้จักว่ามันเป็นตัวเก่าไงพี่ๆครับผมพอดีพี่ๆ คอมเมนต์มาถามผมเอ้า มันตัวเก่าอีหลีตัวเอ้าบังเอิญเนี่ยไปตรงกับตัวเก่าอีกกับเลขธูปผมเห็นบ่เลขธูปผมเห็นว่าผมจุดได้ศูนย์หกสามเนาะ เออ อันจุดรูปธูปมันมื้อนั้นผมมันเอาดอกไม้ไปไหว้เพิ่นนะครับผมเนาะไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณได้ศูนย์กับหกกับสามคือกันเอามันก็เลขตัวเก่าว่าซั่นเอาผมงงๆคือกันเลยครับผมคือมันจะมาตัวเก่าก็บ่รู้ครับผมพี่ๆครับผมนี่ได้อบังเอาเด้อจุดโค้งสุดท้ายครับผมนี่ของสุดท้ายผมได้สามศูนย์หกข้างบนล่างตัวตัวเน้นนี่เน้นนี่เน้นนี่ นะครับผมเนาะ นี่มาเบิ่งใส่กันบาดเนี่ย มาเบิ่งใส่กันเด้อพี่ๆเด้อเบิ่งใส่กันกับล็อกนะครับผมเนาะ กับเลขล็อกงวดนี้ครับผม อันเลขล็อกมันคนละใบเด้อพี่ๆเด้อผู้หลายผู้ลางคนก็ถามว่า มันใส่กันได้ตลอดปีบ่บ่ครับผมงวดต่องวดเด้อพี่ๆเด้อก็มีเขามีหลุดเด้อ มันก็บ่เข้าเสมอไปอยู่ที่ว่าเฮามักตัวใดนะครับผมเนาะนี่ ผมก็ถือถือ เอาคลิปนี้นะครับผมเนาะมาอธิบายให้พี่ๆฟังครับผมเนาะเพราะว่าหลายคนก็บ่รู้จักหลายคนก็ถามว่าเล่นจังไดเป็นแบบใด หวยออกแล้วมันก็แม่นจังซั่นจังซี่ล็อกแล้วมันก็เอามาเพื่อแบ่งปันให้พี่ๆไปเบิ่งเด้อบ่ได้มาอวดโอ้บ่ได้มา เบ่งเอียงนะครับผมเนาะหลายคนก็อยากได้ก็ ขึ้นนะครับผมมาแบ่งปันนะครับผมเนาะเทื่อมีโชคมีลาภนำกันเด้อพี่ๆเด้อ นะครับผมเนาะหลายคนก็ว่าให้ผม ก็ล็อกแบบนี้เจ้ามือก็หวานหมูเลยว่าซั่นเพิ่นว่าหวานเจี๊ยบแล้วเพิ่นก็เอาไปอั้นก็บ่รู้จักกับเจ้ามือแหละครับผมเนาะก็บ่รู้ว่าเพิ่นจะอั้นตัวใดเนาะเออ คันอั้นหลายก็บ่ต้องซื้อนะครับผมเนาะงวดที่แล้วเห็นบ่ผมบอกกันผม หลายๆคนที่ อินบ็อกซ์มาหาผมมีแต่ตัวดังตัวอั้นเล่นยากเลขแปดเล่นยากผมก็เลยบอกว่าบ่ต้องเล่นดอกเล่นแปดเล่นตัวนี้นี่เล่นตัวของผมนี่ผมบอกเนาะ งวดที่ผ่านมาบอกครับผมเนาะ นี่ผมผมส่งตัวนี้ไปให้เพื่อนเลยผู้ใดผู้ใดคอมเมนต์โอ้ผู้ใดอินบ็อกซ์มาหาผมผมผมส่งชุดนี้ไปเพื่อนเลยเล่นตัวนี้เลยผมบอก นี่แหละเอาชุดนี้แหละส่งไปให้เพื่อนหลายคนก็ได้นะครับผมเนาะเออ นี่ เอาบานนี้งวดนี้มันล็อกใส่กันบ่ศูนย์กับหนึ่งผมได้ศูนย์กับหนึ่ง ตัวเน้นนะเน้นศูนย์กับหนึ่งนะครับผมเนาะศูนย์หนึ่งเห็นบ่ศูนย์นี่มีศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์หกศูนย์ศูนย์ นี่ บานนี้ผมผมเอาตัวใดผมมักศูนย์ศูนย์สามกับศูนย์หกศูนย์สี่บอกก็มีคือกันสามตัว เนี่ยผมเฮ็ดไว้แล้วแล้วผมก็จะมาเบิ่งใส่ล็อกเด้พี่ๆครับผมนี่ เนี่ย มันก็เลยมันก็เลยตัวเน้นนะครับผมเนาะนี่ศูนย์กับสามกับหกนี่มีหนึ่งก็มีหนึ่งสี่หนึ่งหกหนึ่งศูนย์บอกครับผมหนึ่งศูนย์มาหนึ่งศูนย์ก็มี ครับผมเนาะนี่ตัวเด่นตัวเน้นเด้อ นะครับผมเนาะเด่นหนึ่งเห็นบอกครับผมวันนี้ผมได้เด่นหนึ่งมีหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งหกหนึ่งศูนย์แล้วก็ศูนย์นี่เด่นหนึ่งกับศูนย์ของผมได้ ศูนย์กับศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์หกศูนย์ศูนย์เอาจับเลือกเบิ่งเอานี่พี่พี่มักชุดใดเลือกเล่นไปทั้งสี่ชุดก็ได้บนล่าง นะครับผมเนาะ ถ้ามันถ้าเป็นไปได้อีกงวดนี้ก็คงจะหมานกันอีกครับผมเนาะเพราะว่าสูตรนี้ก็เพิ่งเฮ็ดได้มาสองงวดครับผมเนาะงวดแรกก็ผ่านแล้วงวดที่สองงวดนี้ครับผมเนาะนี่สูตรนี้ได้ศูนย์กับสี่โอ้ได้ศูนย์กับหนึ่ง แล้วก็สูตรมาไล่ก็ได้หนึ่งคือกัน มาตรงกันกับสูตรมาไล่งวดนี้ได้หนึ่งนะครับผมเนาะนี่ได้หนึ่ง สูตรลอยมาไล่งวดนี้ได้หนึ่งครับผมเนาะหนึ่งอย่างบาทเนี่ยหนึ่งสี่หนึ่งเก็บบ่อยู่ในนี้มีหนึ่งเก็บบ่หนึ่งสี่มาตรงกับหนึ่งสี่บ่ครับผมเนาะนี่หนึ่งสี่บ่มีหนึ่งสี่บ่ครับผมเนาะ นี่ตรงกันกับหนึ่งสี่ตัวนี้เลยครับผมเนาะนี่เก็บบ่มีหนึ่งกับบ่เอาตัดออกก็เหลือหนึ่งสี่ตัวเดียว นะครับผมเนาะเอาง่ายๆมีหนึ่งหาบ่ ในนี่มีหามีหนึ่งบ่บ่มีกับบ่เป็นหยังบ่เอาเอาหนึ่งสี่ตัวเดียวก็ได้เอาเอาไปเน้นๆหนึ่งสี่นะครับผมเนาะนี่ตรงกับตัวนี้พอดีหนึ่งสี่เอาศูนย์บาทนี่มักศูนย์ มักศูนย์มาบาทนี่ศูนย์ศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์หก นี่มันมีศูนย์ใดๆอยู่ในนี่นะครับผมตัวศูนย์มีศูนย์สี่ศูนย์เล่นไปทั้งสามตัวก็ได้ครับผม ศูนย์ศูนย์นี่คันคิดว่าบ่ออกก็บ่ต้องเล่นก็เล่นศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์หกพอเหลืออยู่สี่ชุดศูนย์หกศูนย์สี่ศูนย์สามหนึ่งสี่นะครับผมเนาะนี่เห็นบ่ครับผมนี่ก็ได้อยู่ประมาณนี้นี่นะครับผมเนาะ สรุปแล้วนะครับผมพี่ๆครับผมสรุปแล้วผมก็ได้ตัวนี้ได้บาทนี่โค้งสุดท้ายนะครับผมเนาะเน้นมาให้แล้วครับผมคือตัวเน้นแล้วครับผมนี่ นะครับผมเนาะเน้นให้แล้วคือตัวนี้ได้ตัวนี้ได้พี่น้องเด้อ นะครับผมเนาะนี่ มันมีเบิดเลยพี่ๆครับผมเนาะนี่ หนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งหกหนึ่งศูนย์ผมก็เฮ็ดอันคลิปนี้ผมก็ลงให้หลายเติบหลายหลายงวดแล้วเอาหลายหลายหลายคลิปเลยเด้อ นะครับผมวิ่งรูดหนึ่งนะครับผมผมเฮ็ดให้ นะครับผมเนาะนี่ เอาเห็นชัดบ่พี่น้องครับผมเอาเห็นชัดบ่นี่เอามาสรุปกันบาด สรุปกันชัดๆเนาะนี่ เด้อแล้วแต่ผู้มักเด้อพี่ๆเด้อ แล้วแต่ผู้มักคิดตามครับผมนี่วิ่งรูดหนึ่งศูนย์ครับผมศูนย์กับหนึ่งวันนี้ จับคู่กันศูนย์หนึ่งศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์หกหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดครับผมเนาะเม็ดเดียวผมมากหลายคือศูนย์หนึ่งเด้อพี่ๆเด้อศูนย์ศูนย์สามหนึ่งนี่แหละศูนย์หนึ่ง ศูนย์สามนะครับผมหนึ่งสามบ่เอามันออกยากผมบ่เอา นะครับผมเนาะนี่ เอาตามนี่พี่ๆครับผมเบิ่งเอาครับผมทำมักเด้อพี่ๆเด้อทำมักคอยเอาไปเป็นข้อมูลกันเด้อพี่ๆเด้ออันหนึ่งเจ็ดนี่ผมคือว่าตามเลขรถผม เลขกุญแจหนึ่งเจ็ด หนึ่งสี่นี่มันอยู่ในล็อกของเราอยู่แล้ว เนาะบอกครับผมเนาะ หนึ่งสี่นี่มันอยู่ในล็อกอยู่แล้ว นะครับ นี่มันได้อยู่ในหนึ่งสี่อยู่แล้วเนาะล็อกล็อกหนึ่งนี่ครับผมเนาะศูนย์นี่ศูนย์หนึ่งเห็นบ่ศูนย์หนึ่งก็มี ศูนย์หนึ่งก็มีครับผมเนาะศูนย์สามศูนย์สามก็มีศูนย์สี่ก็มีศูนย์หกก็มีเห็นบ่นี่แหละผมก็เอาตามล็อกผมได้ผมได้ผมได้ข้อมูลมา ผมได้ที่แรกผมได้เด่นหนึ่งกับศูนย์บ่ล่ะครับผมผมก็มาเอาจับคู่เอาล็อกอยู่นี่มาเบิ่งกัน เนี่ยหรือว่าจะเป็นศูนย์หนึ่งงวดที่แล้วมันมาตรงๆศูนย์เก้าผมได้ครับผม นี่ ได้ศูนย์กับหนึ่งมีหยังบ้างเนี่ยเอาศูนย์ล็อกศูนย์กับศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์หกนั่นแหละ เออแต่ว่าศูนย์หนึ่งนี่ขาดบ่ได้เด้อเด่นมากคือศูนย์กับหนึ่งครับผมเนาะเอาลองเอาเบิ่งครับผมเนาะเอาเด้อพี่ๆเด้อลองไปเบิ่งเบิ่งไปเป็นข้อมูลกันนะครับผมเนาะไปเป็นข้อมูลกันนะครับผมเนาะก็บ่รู้ว่าจะออกจะเข้าบ่เข้าคือเป็นการคำนวณนะครับผมเนาะเป็นเพียงแต่ตัวเลขเด้อพี่ๆเด้อนี่ผมมาสรุปให้เบิ่งวิธีการเบิ่งล็อกตัวนี้หวยล็อกตัวนี้ครับผมเนาะล็อกพารวยตัวนี้ครับผมเนาะมีทุกงวดครับผมเนาะบ่ได้บ่ใส่บ่ได้ตลอดเด้อมันจะงวดชนงวดครับผมเนาะใบนี้ครับผมเนาะเอาตามนี้เด้อพี่ๆเด้อเบิ่งเอานะครับผมเดี๋ยว โค้งสุดท้ายอีกเดี๋ยวผมจะมาไลฟ์สดให้พี่ๆเบิ่งครับผม มาไลฟ์สดให้พี่ๆเบิ่งอีกที่หนึ่งนะครับผมเนาะมาไลฟ์สดให้กันดูอีกที่หนึ่งครับผมกับล็อก ว่ามันมามาตัวใดเด่นล่างเด่นบนก็ประมาณนี้แหละครับผมแต่อันงวดที่แล้วผมผมผมคำนวณให้โอ้อันผมมาไลฟ์สดให้ก็ สรุปแล้วก็ประมาณนี้ครับผมกับเขาคือกันเห็นบ่ครับผมเนาะเอาตามนี้เด้อพี่ๆเด้อให้แห้งมันๆปังๆกันครับผมให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อเป็นเพียงแค่ข้อมูลเป็นเพียงแค่การสันนิษฐานนะครับผมเนาะบ่แม่นอาจารย์บ่แม่นเทวดาครับผมบ่แม่นผู้รู้ผู้ยังรู้ว่าจะรู้ออกตัวใดก็ให้ไปเป็นเพียงแค่แนวทางกันนะครับผมเนาะเป็นเพียงแค่แนวทางกันเขาบ่เขาก็บ่นั่นครับผมเนาะถ้าผมรู้ถ้าผมเก่งผมซื้อผู้เดียวแล้วครับผม ซื้อผู้เดียวรวยผู้เดียวแล้วค่อยเอาเงินมาแจก พี พี เอฟ ซี ดีกว่าเนาะแม่นบ่ครับผมเนาะเออถ้าผมรู้เก่งเด้ถ้าผมเก่งถ้าผมรู้ผมก็สิซื้อผู้เดียวเลย ผู้เดียวได้เงินมาเป็นหลายๆร้อยล้านเลยเพิ่นมาแจกกันเลยมาแจกพี่ๆเลยบ่ต้องมาเล่นยากแม่นบ่ครับผมอันนี้คือผมบ่รู้แต่ว่าผมก็มาแบ่งปันเพื่อเป็นข้อมูลเป็นแนวทางกันซื่อๆนะครับผมเนาะเอาตามนี้เด้อพี่ๆเด้อเบิ่งเอานะครับผมเนาะนี่ล่ะมักตัวใดก็ว่ากันไปถ้าบ่มักนำผมก็เอาตามนี้ก็ได้มักเก็ตก็ได้งวดนี้เพิ่นได้ เลขอาจารย์เพิ่น หกกับสามบ่ ผมก็มักอยู่ที่แรกหกกับสามนั่นแหละแม่นผมเอาไปผมเนี่ยหกกับสามที่แรกผมว่าจะเอาเห็นบ่เลขอาจารย์เพิ่นผมก็ได้ผมก็ได้หกกับสามงวดนี่ มันมาบังเอิญบ่หกกับศูนย์กับสามแต่ว่ามันออกไปแล้วแม่นแม่นบอกไปแม่นแม่นมันมาออกตัวนี้มันก็ซื้อบ่ได้ ผมเลยบ่ให้พี่ๆไงผมเลยบ่บอกพี่ๆผมเลยมา โค้งมาไปสามสองสามผมเอาสามหกกันบ่ผมเอาสามสอง เพราะว่าหยังเพราะว่ามันถามมัน ถ้ามันซื้อได้โอ้แม่นแม่นแม่นมันออกอีหลีมันมาอีหลีมันก็ซื้อบ่ได้ก็ซื้อยากคือเก่าเนาะครับผมเนาะหกกับสามผมก็เลยบ่เอาพี่ๆไงนะครับผมเนาะนี่ มันก็มีในล็อกผมคือกัน หกกับสามมันก็มีหกกับศูนย์สามกับศูนย์บ่ล็อกสามก็มีสามศูนย์ล็อกหกก็มีหกศูนย์นี่บ่ครับผมเนาะนี่หกสามก็มี นะครับผมเลยบ่เอา ผมก็เลยบ่เอาไงผมก็เลยบ่มาลงให้พี่ๆไปเบิ่งครับผมแต่เอาลงให้แล้วไปไปตรงกับเลขดังเพิ่นมันก็อั้นคือเก่าอันแล้วก็หาซื้อยากแม่นออกมากก็ก็ซื้อกันบ่ได้ก็ เฮ็ดให้เป็นเลขดังเฮ็ดนั่นเป็นเลขซื่อๆผมก็เลยบ่เอานะครับผมเนาะนี่เอาตามนี้เด้อพี่ๆเด้อมาเก่าตาตัวใดก็เบิ่งเอาครับผมเนาะเอาเบิ่งให้จบด้วยคลิปนี้ครับผมเนาะเอาตามนี้นะครับผมให้พี่ๆเฮงๆปังๆกันทุกคนทุกคนเด้อพี่ๆครับผมเนาะเอานี่เบิ่งเอาครับผมกับล็อกพารวยกับโค้งสุดท้ายกับประมาณนี้เนาะพี่ๆเนาะเอาฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดแชร์ไปครับผมเนาะให้คนเห็นก่อนที่หวยจะออกครับผมเนาะบ่แม่นหวยออกแล้วก็มาแชร์ไปคนก็มาเห็นหลังหวยออกก็มาว่าแต่ผมว่าแม่นหลังหวยออกตลอดครับผมเนาะเออผมก็จะคิดว่าจังใดครับผมเอาแชร์ไปเด้อครับผมเนาะผู้ใดเข้ามาติดตามผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปนี้แล้วแชร์ไปขอให้โชคให้หมานกันนะครับผมเนาะเอา เอาไว้ลุ้นกันเด้อพี่ๆเด้อมาเฮามารอลุ้นกันอีกที่หนึ่งนะครับผมเนาะเอานี่ละโค้งสุดท้ายก็สรุปแล้วสรุปแล้วก็ประมาณนี้ครับผมเนาะศูนย์กับหนึ่งนี่เด่นมากที่สุดผมมักที่สุดนะครับผมเนาะงวดที่แล้วตรงๆเลยเห็นบ่ศูนย์กับเก้าผมได้ นะครับผมหลายคนที่เห็นกะหมานหลายคนบ่เห็นกะมาว่าแม่นหลังหวยออกอีกนะครับผมเนาะนี่เอาตามนี้นะครับผมพี่ๆครับผมขอให้โชคดีเด้อขอให้โชคดีเฮงๆปังๆกันนะครับผมเนาะเอาไว้เจอกันคลิปต่อไปครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามรวยๆกันทุกคนเด้องวดนี้ครับผมเอาสวัสดีครับผม